รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ไม่เคยรู้มันเป็นเมื่อไหร ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่รู้ประมาณ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับ มีสมาชิก
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงสร้อยทองศรีบางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1เลขที่13ห้องขอค่ะ
ดังต่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธารัตน์ รุ่งอรุณ เลขที่ 14 ขอ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุพงศ์ สุขีราม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1เลขที่2ขอครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมีนาลกดำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1เลขที่7ขอค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกพรเดือนแจ้งรามชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1เลขที่
อุปกรณ์ในการทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ กาวสองหน้านะคะ 2 ไฟแช็กค่ะ 3 นะคะ มีคัตเตอร์ค่ะ 4 เทียนไขค่ะ 5 นะคะ ดินน้ำมันค่ะ 6 แก้วน้ำ1ใบค่ะ และ 7 นะคะ สุดท้ายเลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ วิธีการทำการทดลองเทียนไขดูดน้ำนะคะ อันดับแรกเราก็นำกาวสองหน้านะคะ มาติดไว้ที่ข้างกะละมังนะคะ อันดับต่อไปเราก็นำดินน้ำมันนะคะ มาวางไว้ที่กะละมัง แล้วเราก็นำเทียนมาปักไว้ค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปให้เท่ากับจำนวน ให้เท่ากับที่เราติดกาวสองหน้าไว้นะคะ แล้วเราก็จุดเทียนค่ะ พอเราจุดเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอานำแก้วครอบไปนะคะ
จะเห็นว่าการทดลองครั้งแรกไม่สำเร็จ เพราะว่าเทียนมีขนาดสูง จึงไม่สามารถครอบเทียนได้ทั้งหมด และไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้
ในการทดลองครั้งที่2เราจะตัดเทียนไขให้มีขนาดสั้นกว่าแก้ว ให้แก้วสามารถครอบเทียนไขได้ ในการทดลองครั้งที่2เพื่อว่าจะได้นำแก้วครอบเทียนไขได้ จุดเทียนไขหลังจากนั้นจะนำแก้วมาครอบลงไปอีกรอบ การทดลองครั้งนี้จะเห็นได้ว่าเทียนไขสามารถดูดน้ำขึ้นมาได้
ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น การเผาไหม้จำเป็นต้องใช้แก๊สออกซิเจน เมื่อเทียนไขใช้แก๊สออกซิเจนในแก้วจนหมด ทำให้ความดันอากาศภายในแก้วลดลง แรงดันอากาศภายนอกแก้วจึงดันอากาศเข้ามาพร้อมกับน้ำเข้าไปในแก้ว เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างภายในและ
สวัสดีนะวันนี้พวกเราเอฟอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ้าวพวกเราก็อยู่ที่มาเลย์ไง
เราไม่อยู่ที่มาเลเราอยู่ที่ทะเลเนี่ยตอนนี้ฉันหนาวมากเลยนะ
แต่นี่ฝนตกนะเนี่ย
ฝนตกเนี่ยแล้วเราจะอัดกันยังไงเนี่ยฝนตกเราอัดกันไม่ได้เราก็ต้องกลับบ้าจริงเลยพี่จ้าเราจะทำยังไงเนี่ย
ปะ
ไม่ได้เนี่ยพวกเรามาถึงแล้วเราต้องอัดเนี่ยไปฟังกันเลย
She better bubble babe. She better bubble babe. She better bubble. Oh, yeah, yeah. ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรังพราวประกายสวยงาม ดูบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟังโอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกันพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรไม่ได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดไปแค่ร้องว่าไอ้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 ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ